สวัสดีครับ เพื่อนๆ ช่องเพื่อนรักดาบ วันนี้ฝนตกนะครับ เลยไม่ได้ทำ อี พี ปกติยาวๆให้รับชม ดาบเล่มนี้มันผ่านไม่ได้จริงๆครับ เป็นดาบลำปางหลูบเงินสี่จุด ที่ไม่ธรรมดามาก สวยจนต้องจับมาให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ดูก่อนเลยนะครับ อันดับแรก งานเงินด้ามเขาใหญ่กว่าปกตินะครับ สันก็หนามาก มีฝังตองมาด้วยหนึ่งจุดนะครับ เล่มนี้น่าจะเป็นดาบที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ มีตาเฟืองกับตาเต่า ดูหวายเขาครับเพื่อนๆ หวายนี่เส้นเล็กที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำได้ไง เล็กกว่าดาบเมืองหนอง เล็กกว่าดาบเมืองสรรคบุรีนะครับ ดูเส้นหวาย หวายเล็กมากนะครับ ใบดาบก็ถือว่าเป็นใบดาบที่ไม่ใช่ใบดาบทั่วไปนะครับ มีการตีมาอย่างดี สวยงามนะครับ ความยาวเล่มนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เป็นดาบที่สวยสมบูรณ์มากๆอีกเล่มหนึ่งนะครับ งานเงินนะครับ ก็เป็นงานเงินเชิงช่างโบราณเนาะ เก่าๆเลยนะครับ หวายละเอียดมาก เชือกก็ของเดิม สมบูรณ์สุดๆนะครับ มีนิดนึงเนาะ ก็ตรงนี้แต่เป็นผมผมก็ไม่ซ่อมละนะครับ เนี่ยเสน่ห์งานโบราณ คือของที่อายุเกินร้อยปีก็ต้องมีตัวตำหนิบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าสมบูรณ์ในสภาพของโบราณ เป็นดาบลำปางที่ดุดันนะครับ มากเล่มหนึ่ง ดูใบ ครับ ก็เพื่อนๆชอบก็ช่วยคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ก็จะทำคลิปเดียวสั้นๆให้รับชมเนาะ เพราะว่ามีดาบผ่านมือมาเยอะ ก็ติดตามได้ทางช่องเพื่อนรักดาบนะครับ อ่า วันนี้ก็ผ่านไปไม่ได้จริงๆสำหรับดาบเล่มนี้ สวยสะกดใจมากครับ เลยต้องทำคลิปให้ชม เนี่ยผมชอบที่สุดดูหวาย โดยเฉพาะหวายด้าม โอ้โห เล็กสุดตั้งแต่เคยเจอมาเลยครับ